ผู้หญิงคนนั้นกลับมาบ้านและเห็นคนงานขนเฟอร์นิเจอร์เข้ามาในบ้านของเธอ เธอสับสนเพราะเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้ซื้ออะไรเลยลิซ่าเดินไปถามผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกจากบ้านเธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าของบ้านและยังหยิบกุญแจบ้านออกมาด้วยเมื่อเข้าไปในบ้านลิซ่าก็ตกตะลึงไปหมดข้างในว่างเปล่ากรอบรูปบนผนังหายไปห้องนั่งเล่นก็ทำความสะอาดด้วยแม้แต่โคมระย้าก็ถูกถอดออกลิซ่าถามผู้หญิงคนนั้นว่าเธอมาทำอะไรที่บ้านของเธออีกฝ่ายตอบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยลิซ่าที่ย้ายเมื่อวานไม่ใช่เหรอแต่เมื่อวานลิซ่าไม่อยู่บ้านเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่แปลกไปกว่านั้นคือในสัญญาซื้อบ้านลงนามอีกครั้งโดยลิซ่าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอโอนเงินเข้าบัญชีของลิซ่าถ้าไม่เชื่อก็เข้าไปดูได้ลิซ่าตรวจสอบบัญชีของเธอและโดยพื้นฐานแล้วไม่ได้รับเงินเลยลิซ่าสงสัยว่านี่เป็นกลโกงในเวลานี้ผู้หญิงคนนั้นเตือนให้เธอถามสามีของเธอเพราะนี่เป็นทรัพย์สินส่วนรวมของทั้งสามีและภรรยาจู่ๆลิซ่าก็จำสามีที่ไร้ประโยชน์ของเธอได้แต่เธอไม่สามารถติดต่อกับคานได้แม้แต่เพื่อนร่วมงานของสามีเธอก็บอกว่าไม่ได้เจอคานมาหลายวันแล้วจู่ๆลิซ่าก็ปวดหัวเธอจำได้ว่าสามีของเธอเคยแนะนำให้ขายบ้านมาก่อนสัญชาตญาณของเธอบอกเธอว่าคนที่ทำให้เกิดสิ่งนี้น่าจะเป็นสามีของเธอมากที่สุดแต่ใครเป็นคนเขียนลายเซ็นนั้นกันแน่ในเวลานี้จู่ๆลิซ่าก็จำได้ว่าลูกสองคนของเธอยังอยู่ในโรงเรียนเธอโทรหาครูทันทีและถามว่าจะปล่อยให้พวกเขาอยู่ต่ออีกสักหน่อยได้ไหมครูบอกว่าวันนี้เด็กชายทั้งสองไม่ได้ไปโรงเรียนวันหนึ่งลิซ่าเพิ่งไปทัศนศึกษาและครอบครัวและลูกๆของเธอถูกสามีของเธอปล้นทันใดนั้นความทรงจำก็แวบขึ้นมาในใจเธอจนเธอไม่อยากจำครึ่งปีที่แล้วสามีของเธอถึงขีดจำกัดของลิซ่าแล้วลิซ่าไล่คานออกจากบ้านด้วยความโกรธและทั้งสองก็เลิกกันเพื่อไม่ให้กระทบต่ออารมณ์ของเด็กทั้งคู่ตัดสินใจเช่าอพาร์ตเมนต์ใกล้ๆทั้งสองผลัดกันอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในขณะที่อีกคนหนึ่งกลับบ้านเพื่อใช้เวลากับลูกๆจนกระทั่งคืนหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วลิซ่าคิดถึงสามีของเธออย่างมากเธอโทรหาคานและบอกให้เขากลับบ้านเพื่อพูดคุยในเวลานี้ลิซ่ายังไม่รู้โทรศัพท์จากฉันจะทำให้มันเกิดขึ้นสามีติดอยู่ในห้วงแห่งการทำลายล้างชั่วนิรันดร์และเธอก็เอาตัวเองเข้าคุกคานตระหนักว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งเหยียบคันเร่งอย่างรวดเร็วแล้วกลับบ้านไปได้ครึ่งทางแล้วก็มีรถที่แล่นมาจอดอยู่คานรีบมากจนกัดฟันทันคู่ต่อสู้โดยไม่คาดคิดฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมแพ้ขับผ่านรถของคาโดยตรงแล้วชะลอความเร็ว คานกังวลว่าเขาจะพลาดโอกาสที่จะกลับมาพบกับภรรยาอีกครั้งเขาเร่งความเร็วอีกครั้งอีกฝ่ายก็ไม่ยอมเช่นกันทั้งสองฝ่ายก็เป็นแบบนั้นไม่มีใครยอมใครแต่ทันใดนั้น ไม่เป็นไรมีบางอย่างเกิดขึ้นคานตกตะลึงในจุดนั้นไม่รู้จะทำยังไงรถคันอื่นหยุดครู่หนึ่งแล้วขับออกไปทันที ดูรถที่พลิกคว่ำแล้วดูสภาพโดยรอบ ดูเหมือนมีรถมาอีกคัน คานไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยแต่เลือกที่จะจากไป หลังจากกลับบ้านเขาก็เหม่อลอยไปโดยสิ้นเชิงลิซ่ายังสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับสามีของเธอเธอถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นคานเอาแต่พูดว่ามันไม่มีอะไรแต่คนอยู่รวมกันนานกว่าสิบปีฉันจะรอดสายตาภรรยาได้อย่างไรลิซ่าบอกว่าคานกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้อย่างแน่นอนรีบบอกเธอไปตรงๆคานผู้เป็นกังวลยังคงปฏิเสธต่อไป ลิซ่าคิดว่าเขาได้พบรักใหม่แล้วคานพลาดโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันและทั้งสองก็เลิกรากันอย่างไม่มีความสุขอย่างรวดเร็วมากมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นหนังสือพิมพ์รายงานว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายเด็กชายวัยแปดขวบหมดสติคานกลัวมากสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นถูกบันทึกไว้อย่างลับๆเวลากลับมาสู่ปัจจุบันสามีเจ้าของบ้านใหม่ริบริเบกนาสาวรำมาเพื่อนบ้านอลิสบอกให้ลิซ่าลองโทรหาสามีของเธอทันทีที่ลิซ่าหยิบโทรศัพท์ออกมาชายคนนั้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเขาบอกว่าผู้ชายในรูปคือคนที่พาพวกเขาไปดูบ้านลิซ่าถามผู้ชายว่ามาดูบ้านเมื่อไหร่ชายคนนั้นบอกว่าเป็นวันที่สิบสามของเดือนที่แล้วอลิสและลิซ่าเข้าใจทันทีเพราะวันนั้นพวกเขาอยู่กับเพื่อนสนิทบางคนพาลูกๆของฉันไปเล่นที่ชายหาดตั๋วเข้ารีสอร์ทครั้งนั้นคานเป็นคนมอบมันให้กับพวกเขาเดาได้เลยว่าคานจงใจลิซ่าออกไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการแนะนำแขกในการดูบ้านตอนนี้ลิซ่าต้องโทรหาตำรวจตำรวจก็ไม่สามารถติดต่อคานได้เช่นกันไม่สามารถติดต่อคุณได้ในขณะนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณหายไปหากผ่านไปสองวันแล้วคุณยังหาลิซ่าไม่เจอคุณสามารถแจ้งตำรวจและฟ้องร้องได้ส่วนทางบ้านขณะนี้ยังไม่มีร่องรอยการฉ้อโกงแต่อย่างใดส่วนใครเป็นเจ้าของทรัพย์สินทั้งสองฝ่ายจะต้องจ้างทนายความมาแก้ไขชายคนนั้นบอกว่าเขาใช้เงินเพื่อซื้อบ้านโอนเข้าบัญชีลิซ่าแต่ลิซ่ายังยืนยันว่าเธอไม่ได้รับเงินเลยชายใจร้อนเรียกลิซ่าว่าคนขี้โกงเมื่อได้ไปดูบ้านผู้หญิงที่อยู่ถัดจากคานไม่ใช่เธออย่างชัดเจนผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอคือลิซ่าตอนนี้เธอยังบอกว่าเธอคือลิซ่าลิซ่าโกรธและรีบยึดใบขับขี่ของเธอทันทีพิสูจน์ว่าคุณคือลิซ่าแล้วคนที่แอบอ้างเป็นเธอคือใครเวลากลับมาอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นหลังจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ของคานคานรู้สึกหดหู่และไปร้านน้ำชาเพื่อผ่อนคลายที่นี่เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อโรสตอนแรกเขาคิดว่าเป็นคนแปลกหน้าจึงพูดคุยกันแต่เขาไม่คาดคิดว่าโรสจะมาที่บริษัทโดยตรงเพื่อตามหาเขาในวันรุ่งขึ้นหญิงบอกเขาว่าเขาเห็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ในคืนนั้นหากคุณไม่ต้องการให้เรื่องนี้ถูกเปิดเผยให้เงิน ห้าสิบพัน ดอลลาร์แก่เธอกำหนดเวลาคือสองวันหากเธอไม่ได้รับเงินเธอจะแจ้งตำรวจในฐานะพนักงานที่ต่ำต้อยคานจะหาเงินขนาดนั้นได้อย่างไรเขาจึงเกิดความคิดขึ้นมาถามลิซ่าว่าเธอจำเป็นต้องยืมเงินเพื่อผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือไม่เหตุผลของเขาคือการเช่าอพาร์ตเมนต์ตอนนี้เป็นภาระมากเกินไปข้อแก้ตัวนี้ค่อนข้างไร้สาระจริงๆลิซ่าไม่สนใจเขาและหันหลังกลับ ตอนเย็นคานพาเด็กๆไปสนามเด็กเล่นจู่ๆโรสก็ปรากฏตัวขึ้นเธอเตือนคานอย่างเงียบๆว่าเขาเหลือเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นคานถูกกระตุ้นเขาวิ่งไปหาแม่ของเขาแม่อยากช่วยแต่ก็ขาดทุนเงินของเธอใช้เพื่อดูแลวัยชราของเธอฝ่ายหนึ่งทำไม่ได้อีกฝ่ายทำไม่ได้เช่นกันเขาควรรอให้ตำรวจจับไหมคานกัดฟันและขับรถที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเข้าไปในถิ่นทุรกันดารวันรุ่งขึ้นลิซ่าไม่เห็นรถเลยคานบอกว่ารถอาจถูกขโมยสิ่งนี้สามารถทำลายหลักฐานได้เป็นไปได้ที่จะกระทำการฉ้อโกงประกันภัยแต่คานไม่ได้คาดหวังว่าจะมีแผนเป็นล้านแผนอีกฝ่ายได้รับเงินแต่ก็ยังไม่ให้อภัยเขามันยังนำไปสู่คนเจ้าเล่ห์อีกด้วยเราต้องการบ้านของคุณ คุณคือใคร ชายคนนั้นเป็นคนขับรถในคืนนั้นพวกเขายังถ่ายรูปและบันทึกไว้ด้วยแม้ว่าคานจะโยนรถทิ้งไปแต่มันก็ไร้ประโยชน์ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากตอนนั้นฉันกลัวมากฉันไม่ควรหนีไปไหน ฉันควรจะโทรแจ้งตำรวจ ทำตามที่เราบอก เราจะลบเทปวิดีโอและเสียง แล้วมอบพาสปอร์ตปลอมให้คุณเพื่อหลบหนี ที่ไอคันทำตามที่คนอื่นพูดก่อนอื่นเขาขโมยหนังสือเดินทางของลิซ่า จากนั้นก็ถึงเวลาที่ลิซ่าจะเดินทาง พาคนหมู่มากมาดูบ้าน แต่เพียงไม่กี่วันก่อนจะส่งมอบบ้าน คานบังเอิญรู้จักเด็กในรถในวันนั้น เสียชีวิตแล้วคานบังเอิญรู้จักเด็กในรถในวันนั้น เสียชีวิตแล้ว ไม่ว่าเขาจะไร้ประโยชน์แค่ไหนคานก็ยังเป็นพ่อของลูกสองคน ทันใดนั้นความรู้สึกผิดอันแรงกล้าก็เข้ามาหาฉัน คานตัดสินใจมอบตัวในคืนนี้ ก่อนจะมอบตัวเขาอยากจะอธิบายทุกอย่างให้ลิซ่าฟังอย่างชัดเจน แต่ทันใดนั้นทันทีที่เข้าไปในบ้านก็เห็นชายคนหนึ่งลงมาจากชั้นบนโดยไม่คาดคิด นั่นคือคนที่แบล็กเมล์และเรียกร้องบ้านของคาน อย่าพลาดปล่อยให้แผนสมบูรณ์แบบทอบี้เริ่มเข้าใกล้ลิเซอร์เมื่อสองสัปดาห์ก่อน มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้สถานภาพบุคคลที่หย่าร้าง ให้คำแนะนำกับลิซ่าหากคุณสองคนยังมีความรู้สึกต่อกันอย่าหย่าร้าง หย่าร้างแล้วยังมีลูกอยู่ หากแบ่งทรัพย์สินทั้งสองฝ่ายจะขาดทุน ตราบใดที่ลิซ่าฟังเขา ท็อปปี้สามารถกลืนทั้งบ้านได้ แต่ลิซ่ากลับมองว่าอีกฝ่ายเป็นพี่ชายที่สนิท ทำตามคำแนะนำของทอบบี้จริงๆ แต่คานไม่คิดอย่างนั้น ฉันคิดว่าท็อปบี้ต้องการบ้านทั้งหลังและลิซ่า ด้วยความโกรธจึงรีบชกคู่ต่อทันที แต่คานตัวน้อยไม่สามารถสู้กับท็อปบี้ได้ เขาถูกผลักลงไปที่พื้นและได้รับหมัดเล็กน้อย โชคดีที่เด็กชายสองคนวิ่งออกไปดูและหยุดการต่อสู้ ลิซ่าไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเธอจึงต้องส่งท็อปบี้กลับบ้านอย่างไร้ยางอาย ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงทะเลาะกันอีกครั้ง และคานก็ไม่ได้บอกภรรยาของเขาเกี่ยวกับตัวตนของคู่ต่อสู้ด้วย เขาคิดว่าลิซ่าไม่ได้รักเขาแล้วเขาจึงตัดสินใจไม่สารภาพอีกต่อไป ขณะที่ลิซ่ากำลังเดินทางไปทำธุรกิจ คานและโรสได้พบกับทนายความเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนการขายบ้านของพวกเขา หลังจากได้รับเงินแล้วโรสก็มอบชุดตัวเลขให้คาน บอกให้โอนเงินไปที่นั่น หลังจากได้รับเงินแล้วฉันก็ให้หนังสือเดินทางปลอมแก่เขาแต่คานไม่ปฏิบัติตาม แต่เขากลับขโมยหนังสือเดินทางปลอมและหนีไปต่างประเทศ ลิซ่ากลับมาบ้านอย่างรวดเร็วและฉากเหมือนตอนต้นของวิดีโอก็เกิดขึ้น ลิซ่าไม่มีบ้านอีกต่อไปและต้องอาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อนบ้านชั่วคราว โชคดีที่เด็กทั้งสองคนไม่ได้ถูกพาตัวไปโดยคาน ถูกเพื่อนสนิทของเธอหยิบขึ้นมา เมื่อท็อปบี้ไม่ได้รับเงินในคืนนั้นเขาก็มาที่บ้านของเขา เขาพูดอย่างน่าซื่อใจคดว่าจะช่วยคานหาสามี ลิซ่าไม่รู้ความจริงจึงเดินตามอีกคนไป เนื่องจากเขากังวลมากท็อปบี้จึงบอกบางสิ่งที่เขารู้ แต่ลิซ่าไม่เคยเล่าเรื่องนั้นให้เขาฟังเลย ฉันไม่เคยบอกคุณ คุณรู้ได้อย่างไร คุณรู้จักคานด้วยเหรอ นั่นคือเหตุผลที่เขาทุบตีฉันในคืนนั้น เพราะเขาเป็นโรคจิต ไม่น่าเป็นไปได้ที่เขาใช้ยาแก้ซึมเศร้า ถ้าไม่มีใครกดดันเขาคานก็จะไม่หุนหันพลันแล่นขนาดนั้น ที่เป็นคุณ เข้าร่วมด้วย เมื่อมาถึงจุดนี้ท็อปบี้ก็ไม่สนใจที่จะเสแสร้งอีกต่อไป เขาบอกว่าถ้าลิซ่าหาคานไม่เจอ พรุ่งนี้เขาจะทำให้ลูกของคุณหายไป ลิซ่าก็กลัว เธอกลับไปที่อพาร์ตเมนต์และพยายามค้นหาเบาะแส เธอพบโทรศัพท์มือถือในถังขยะ ขณะนี้มีข้อความในโทรศัพท์ของฉันถามว่าเงินไปอยู่ที่ไหน ฉันไม่รู้ว่าลิซ่าคิดอะไรอยู่แต่เธอไม่ได้โทรหาตำรวจทันที เธอตอบกลับข้อความว่าได้รับเงินแล้ว บอกอีกฝ่ายให้มาที่นี่ภายใน สามสิบ นาที ไม่นานชายคนนั้นก็มาถึงอพาร์ตเมนต์ ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ฉันไม่มีที่ไปอีกแล้ว ฉันอยากเจอสามีของคุณ ฉันรู้ เขาส่งข้อความหาฉัน เขาบอกฉันว่าเขามาถึงแล้ว เขากำลังเดินทาง ทำไมเขาถึงบอกคุณล่ะ ฉันไม่รู้บางทีมันอาจจะเกี่ยวกับความรักระหว่างสามีภรรยา ระหว่างรอลิซ่าถามท็อบบี้ถึงสาเหตุของเหตุการณ์อย่างใจเย็น อาจเป็นเพราะฉันรู้สึกว่าจะได้รับเงินเร็วๆนี้ โทบี้ลดความระมัดระวังลง ทั้งสองดื่มและพูดคุยกัน คุยกันอยู่นานคานก็ยังไม่มา ท็อบบี้กดโทรศัพท์ โดยไม่คาดคิดกริ่งดังมาจากกระเป๋าของลิซ่า ตอนนั้นเองที่เขาตระหนักได้ เรื่องราวเกี่ยวกับการมาของคานนั้นเป็นของปลอม ลิซ่าแค่อยากหลอกให้เขาเล่าเรื่องคดีนี้ แต่สิ่งที่โทบี้ไม่รู้ก็คือ ลิซ่าเพิ่มส่วนผสมบางอย่างลงในชาเมื่อสักครู่นี้ เมื่อท็อบบี้รู้ยาก็ใช้ได้ผลดี เห็นท็อบบี้ล้มลงกับพื้น ลิซ่ารีบหยิบกระเป๋าเป้สะพายหลังแล้วออกไป โดยไม่คาดคิดท็อบบี้ใช้พละกำลังทั้งหมดของเขา ดึงลิซ่ากลับมา ในระหว่างการต่อสู้ลิซ่าเตะท็อบบี้อย่างแรง แล้วเธอก็ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ ครู่ต่อมาไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนอกประตู ลิซ่าเห็นดังนั้นก็เดินออกไปอย่างเงียบๆ แต่ทว่าท็อบบี้หยุดหายใจโดยไม่คาดคิด บางทีเขาอาจจะเลิกบุหรี่มากเกินไปทำให้อีกฝ่ายเสียชีวิต ลิซ่าไม่รู้จะทำยังไง เขาจึงโทรหาอลิส เมื่อเห็นเช่นนี้อลิสก็เกิดความคิดขึ้นมา เธอช่วยลิซ่ากำจัดหลักฐานอาชญากรรมในที่เกิดเหตุ ลิซ่าจึงแจ้งความกับตำรวจ บอกว่าพบคนเสียชีวิตในบ้านของเขา ในขณะเดียวกันลิซ่าก็โกหกว่าเธอไม่เคยเจออีกฝ่ายเลย นำค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาด้วย ตำหนิฝ่ายที่ต่อสู้กันในเรื่องการกระจายสิทธิ์ที่ไม่สม่ำเสมอ หลังจากการสอบสวนลิซ่าก็กลับไปที่บ้านของอลิสแต่ไม่นานมานี้ ลิซ่าโฟนได้รับเงินก้อนโต หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็นำบันทึกไปที่บ้านของเธอเพื่อตามหาเธอ ฉันชื่อคานฉันบันทึกข้อมูลนี้ด้วยความสมัครใจ นี่เป็นทั้งคำสารภาพและเป็นคำพูดสุดท้าย ฉันต้องรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของเด็กในอุบัติเหตุครั้งนี้ บางทีฉันก็ตื่นเต้น แต่ไม่มีใครบังคับให้ฉันแซงรถคันอื่นฉันเป็นคนเลือกเอง ผู้สามีภรรยาผู้บริสุทธิ์คู่นั้นต้องรับผลที่ตามมาจากความผิดพลาดของฉัน ไม่คนขับอีกคน แบล็กเมล์หลอกลวงบ้านภรรยา ฉันตอบแทนเธอแล้ว เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคดีนี้และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ไม่ปลอมตัวตนเพื่อเข้าหาภรรยา เธอคิดว่าเธอรู้จักผู้ชายชื่อโทบี้ จริงๆแล้วคือไมค์ เธอไม่รู้ว่าคนเดียวกัน ฉันมีความผิด ตอนจบของเรื่องคานหายตัวไปกลางแม่น้ำ ลิซ่าก็ถูกตำรวจจับด้วย